You say that I'm psychotic, but then you like it like that.
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันช่องพลัดถิ่นต่างแดน ก็ห่างหายไปโดน ก็บ่โดนเท่าใด ก็ยังมาเว้าปำแปมแต่ว่า สาวโคราชก็เรียนจบแล้วเนาะค่ะ ได้รับใบประกาศเรียบร้อยอาทิตย์ก็ก็ภูมิใจอยู่ค่ะ เรียนมาเอ่อสามปีใช้เวลาตั้งแต่ย้ายมาจากสวีเดนเนาะค่ะ ก็อย่างสาวโคราชบอกไปแล้วว่าย้ายไปสวีเดนสาวโคราชตกงานเนาะค่ะ แล้วก็มาเหมาะเจาะติดโคเอพวกไวรัสเข้าเนาะค่ะ ก็เลยต้องสาวโคราชได้เลือกการเรียนไปก่อน แล้วก็งานอยู่นอร์เวย์มันก็หายากค่ะ เราบ่เป็นภาษานะคะ ก็อยากอวดดอกไม้ขนาด summer ของนอร์เวย์หรือว่าสวีเดนหรือโซนยุโรปอะค่ะ ถ้าเป็นหน้า summer หน้าร้อนก็จะได้ดอกไม้งามๆบางทีเราสาวโคราชเก็บมาใส่แจกันนะคะงามบ่บ่ต้องเสียเงินซื้อจากธรรมชาติของหน้าร้อนของนอร์เวย์สวีเดนสาวโคราชบ่มีเวลาไปเก็บเพราะว่าเฮ็ดงานเนาะค่ะเราก็บ่ได้ออกไปไสมาอยู่นอร์เวย์สาวโคราชได้ปั่นจักรยานแล้วก็ได้ย่างออกกำลังกายไปเบิ่งบ้านเมืองเขาต้นมงต้นนงต้นหญ้ามาอยู่เอ่ออยู่สวีเดนสาวโคราชบ่มีโอกาสได้ออกไปไสเนาะค่ะ ก็ได้เฮ็ดแต่งาน
Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that.
สวัสดีค่ะ ก็มาพ้อกัน เอ่อบ่ได้มานั่งคุยกันหลายเนาะหลายแล้วก็โดนหลายมื้อแล้วเนาะค่ะ ก็เอ่อได้ใบประกาศเรียบร้อยเรียนจบแล้ว ดีใจอยู่ภูมิใจในตัวเองอยู่ ถึงเกรดออกมาจะบ่ดีเท่าใดแต่ก็คือภูมิใจของเจ้าของอยู่เพราะว่าสาวโคราชเอ่อเฮ็ดหยังก็ช่างถึงแต่เรื่องการเรียนสาวโคราชเอ่อบ่เก่งค่ะบ่เก่งแต่ว่าพยายามเป็นคนที่ว่าถ้าเฮ็ดหยังคือเฮ็ดให้มันได้จั่งซี้น่ะค่ะ ถึงบ่เก่งแต่มีความพยายามอยู่ค่ะ พยายามให้เจ้าของทำให้ถึงจุดมุ่งหมายจั่งซี้น่ะค่ะ อย่างไอ้สาวโคราชอยู่สวีเดน ก็อยากเรียนแต่ว่าสาวโคราชบ่สามารถแบ่งร่างไปเรียนไปเฮ็ดงานได้เพราะว่างานที่สาวโคราชเฮ็ดอยู่สวีเดนเนาะค่ะมันเป็นงานที่ช่วงบ่ายช่วงที่ว่าโรงเรียนเข้าเรียนแล้วก็มันบ่ตรงกันค่ะว่าไปเรียนก็ไปเรียนได้แค่สองชั่วโมงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆสาวโคราชต้องรีบกลับไปทำงานซี้ค่ะก็เลยต้องเลือกเอาเฮ็ดงานแต่ว่าโชคดีของสาวโคราชคือเฮ็ดงานได้ฟาดได้บรรจุที่สวีเดนน่ะค่ะมันก็เลยเป็นการโชคดีของสาวโคราชแต่มาอยู่นอร์เวย์ <coughs> มันบ่แม่นว่าประเทศนอร์เวย์เป็นที่ประเทศบ่มีอุตสาหกรรมหลายนะคะ ถึงจะมีงานเขาก็จะเอาคนที่เก่งภาษาหรือว่าเอาคนพื้นที่เขาก่อนจั่งซี้นะคะ อย่างคนอ่าต่างชาติอย่างเรามาอาศัยเขานี่ค่ะเขาก็จะไว้คิดทีหลังแฮ่งภาษาเราบ่ได้เลยจั่งซี้บ่มีประสบการณ์มันก็เขาจะคิดอยู่แต่อย่างสาวโคราชมาสวีเดนที่เอาบริษัทงานเก่าของสาวโคราชที่ว่าสาวโคราชมาสวีเดนเอ่อมา มานอร์เวย์โทษทีค่ะมันสับสนเอ่อประเทศมานอร์เวย์สาวโคราชคืออยากความมุ่งหมายคือตั้งใจมาทำงานเลยเนาะค่ะเพราะว่าสามีอย่างสาวโคราชเคยบอกตั้งแต่คลิปแรกๆที่สาวโคราชทำคลิปเนาะค่ะว่าเราเราบอกว่าถ้าสาวโคราชย้ายมาคือจะมีงานบริษัทเก่าของสาวโคราชรองรับเลยนั่นคือความคิดของเราน่ะค่ะพอมาอยู่แล้วมันบ่แม่นเป็นอย่างที่เราคิดเนาะค่ะแล้วก็สาวโคราชก็ได้เงินจากก้อนที่สาวโคราชออกงานกลับไปบ้านก็ได้รักษามงรักษาแม่อย่างที่สาวโคราชเคยบอกไปแล้วแต่ <coughs> พอมาถึงแล้วมันบ่ได้เนาะค่ะพอกลับมาจากประเทศไทยหยังแล้วสาวโคราชก็ได้เที่ยวโดนอยู่ช่วงที่ว่าสาวโคราชอ่าออกจากงานก็ได้ไปอยู่ดูแลแม่พาแม่ไปผ่าผ่าตาลอกตาอิหยังนั่นล่ะค่ะก็เข้าโรงบาลเอกชนเลยจั่งซี้ค่ะเพราะว่าสาวโคราชอาศัยว่าได้นอนดูแลแม่เต็มที่จั่งซี้นะคะแพงก็ช่างมันจั่งซี้นะคะเพราะว่าเงินมันหาใหม่ได้แต่ว่าแม่ใหม่แม่เราบ่สาหาสามารถหาแม่ใหม่ได้จั่งซี้นะคะ <coughs> พอไอ้มาถึงแล้วมันก็บ่ได้เป็นอย่างที่เรามุ่งมั่นไว้เนาะค่ะหรือตั้งใจแต่ <coughs> สาวโคราชก็เลยได้เลือกตัดสินใจเพราะมันมันติดไวรัสนำแต่ว่าตอนที่ว่าสาวโคราชตัดสินใจเรียนนั้นยังว่าบ่มีไวรัสเข้ามาค่ะเพราะว่ามันงานสาวโคราชลองเชิกไปเขาเอิ้นจั่งใดนะเขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะภาษาไทยที่เราเชิกเอ่องานไปเข้าไปในบริษัทเก่าของสาวโคราชสาวโคราชก็บ่ได้เขียนภาษานอร์เวย์เนาะค่ะสาวโคราชก็เขียนทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาสวีเดนรวมกันไปจั่งซี้นะคะมันก็บ่ถูกอักขระอิหยังดอกแต่เขาตอบรับสาวโคราชมาว่าเขาถามว่าสาวโคราชมีใบขับขี่บ่ <coughs> เว้าภาษานอร์ดได้บ่ เขาอยากให้สาวโคราชไปทำอยู่แต่ว่าสนามบินที่ เอ่อ การ์เดนมูนน่ะค่ะ เขาต้องใช้คนมันคอนทูออฟฟิศมันจะห่างกันบ่สามารถย่างทำงานได้ เราต้องขับรถอย่างเดียวจั่งซี้น่ะค่ะ นั่นล่ะสาวโคราชเขาก็เลยบอกว่าให้สาวโคราชเชิกมาใหม่ในเรียนจบก่อนจั่งซี้น่ะค่ะ นั่นล่ะ ก็เลยเบรกพักเบรกเลยตัดสินใจเรียน เหตุผลที่สาวโคราชเรียน เพราะว่าจั่งใดอีไป พอเราบ่รู้จักผู้ใด อีพาแล่นหางานอิหยังจั่งซี้นะคะ เพราะนั่นล่ะมันก็เลย ค่ะว่าสาวโคราชคิดว่าเออนั่นบ่อยากให้เสียเวลาทิ้งก็เลยตัด ก็วันนั้นก็ยังเสียเวลาทิ้งไปหนึ่งปีนะคะ มาอยู่กับสามีจนจะได้ทะเลาะกันถึงขั้นว่าสาวโคราชให้แบบบอกพ่อใหญ่ว่า เพราะว่าบริษัทเก่าของสาวโคราชน่ะคือว่าเขาให้โอกาสสาวโคราชปีหนึ่งสามารถกลับไปเฮ็ดงานอย่างแบบเก่าได้อีกแต่จิบ่ได้เป็นพนักงานฟาด แต่ว่าจะเริ่มเฮ็ดงานหม้องเก่าได้ แต่ว่าเป็นพนักงานใหม่จั่งซี้นะคะ แต่ว่าสาวเขาสามารถจะรับสาวโคราชเข้างานได้คือเก่าจั่งซี้นะคะ ก็นั่นแหละสาวโคราชก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่า ถ้าบ่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ฉันอยู่ ฉันก็จะกลับไปสวีเดน นั่นแหละค่ะสาวโคราชก็เลยพ่อใหญ่ก็เลยพาไปสมัครไปสมัครไอ้เรียน แล้วก็ไอ้นอร์เวย์ สิ่งที่น่าเบื่อคือเวลาขอทำเรื่องพวกกระดาษพวกอิหยังซี้ค่ะ ช้าตอบรับช้ามากมาก ว่าสวีเดนช้าแล้ว อยู่นี่แฮ่งช้าไปกว่าเก่าอีก อีหลีค่ะ คนอื่นบ่รู้แต่ว่าเอาที่เจ้าของเจอ แค่ไอ้หมายเลขประจำตัวนี่รอโดน แต่ว่าเป็นพ่อใหญ่ที่เลาเป็นคนโทรจี้ให้ เลาส่งข้อความจี้ให้นะคะ นั่นล่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่ก็อีโดน สาวโคราชจี้อีกเที่ยหนึ่ง เพราะว่าเราคนเคยทำงานแล้วมาว่างงานจั่งซี้นะคะ คือเราอยากได้อยากอิหยังให้มันแล้วแล้วไปจั่งซี้นะคะ บ่อยากมานั่งรอแบบมีบ่มีความหวัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง <coughs> สาวโคราชก็พ่อใหญ่เลาก็บ่ได้มาส่งเสียให้สาวโคราชมากมายอิหยัง แล้วสาวโคราชก็บ่ได้เอ่ยขอเพิ่นจั่งซี้นะคะ ช่วงที่สาวโคราชมาอยู่ใหม่ใหม่ก็คือ มีเงินของเจ้าของที่ว่าออกจากงานส่งให้แม่แหน่ เราอิกินเงินเก่าของเราหมดไปเลยก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ นั่นล่ะ ก็เลยก็มี มีแบบข้อแม้พ่อใหญ่ว่าถ้าบ่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เราอยู่หรือยึดเหนี่ยวเราไว้จั่งซี้นะ เราก็อิกลับไปเริ่มทำงานคือเก่าจั่งซี้นะคะ นั่นล่ะสาวโคราชได้เลือกเลือกเรียน พอไปเรียนปั๊บเราก็มีหมู่มีอิหยังคือมีงงมีงานเข้ามาอยู่ แต่ว่ามันจะมีแบบเรียนแค่อาทิตย์หนึ่งสามมื้อแล้วก็ทำงานคู่กันไป แต่มาในเมื่อสาวโคราชตัดสินใจเรียนแล้วก็อยากเรียนให้มันจบบ่อยากที่ว่า ทำงานสามมื้อ แล้วเรียน เรียนสามมื้อเรียนเฮ็ดงานสองมื้อหรือว่าสี่มื้อเสาร์อาทิตย์ แต่ว่า งานแต่ละแต่ละที่มันก็บ่ได้ตรงเป๊ะกับที่ว่าให้เราไปเรียนแล้ว เฮ็ดงานเวลามันตรงกัน เวลามันตรงกันเราบ่สามารถแยกร่างไปเรียนกับเฮ็ดงานพร้อมกันได้จั่งซี้นะคะ มันก็ต้องเรียกว่ามื้อนี้ต้องขาดงานหรือว่าต้องไปเฮ็ดไปเฮ็ดงาน คันว่าเฮ็ดงานสาวโคราชก็อยากให้เฮ็ดเต็มที่บ่อยากว่ามีข้อแม้ว่า โอ้ฉันไปบ่ได้ ฉันติดเรียน หรือว่าต้องส่งครูว่ามื้อนี้ฉันติดงานฉันบ่ไปเรียนบ่ได้จั่งซี้นะ แต่ทางโรงเรียนเขาบ่ได้ว่าเขาอยู่ประเทศนอกเขาให้สิทธิเต็มที่นะคะ นั่นล่ะ สาวโคราชเลยตัดสินใจเรียนอย่างเดียว เรียนห้ามื้อเต็ม เพราะว่าไอ้ถ้าว่าส่วนมาก เอ่อเฮ็ดงานนำเรียนนำมันก็อิบ่มันมันเฮ็ดให้เราท้อ ท้อน่ะค่ะ แต่ว่าหมู่เขาก็เก่งอยู่หมู่เขาก็เฮ็ดทั้งเรียนไปนำแต่ว่าก็บ่ได้เต็มที่เท่าใด แต่ว่าพ่อใหญ่เลาก็สนับสนุนให้สาวโคราชเรียนให้จบก่อนเพราะว่าสาวโคราชเลือกเรียนแล้วจั่งซี้นะคะก็ก็ดีอยู่เพราะว่าสามีก็สนับสนุนจั่งซี้นะคะ ก็ มาเข้ามาคุยมาอิหยังเนาะค่ะแล้วก็ได้รับใบประกาศเรียบร้อยแล้วค่ะ อาทิตย์นี้พอหลังรับพอได้รับใบประกาศก็ หมู่ไปกินตั้งแต่นี่อาทิตย์นี้ ตั้งแต่โรงเรียนได้รับใบประกาศอาทิตย์ที่แล้ว สาวโคราชยังบ่ได้หยุดได้หย่อนเลยค่ะ ออกไปบ้านหมู่กินบ้านนั่นแล้วก็บ้านนี้เมื่อวานก็ไปบ้านหมู่อีกนี่มื้อนี้ก็มากินบ้านสาวโคราชเพราะว่าสามีไปประชุมประเทศเยอรมัน ก็กลับมาประมาณวันพฤหัสก็เลยพอดีก็เลย ตอบแทนหมู่แล้วก็หมู่อยากเฮ็ดยืดผมนำก็เลยนั่นล่ะค่ะก็เลยมาเฮ็ดก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวกินกัน เมื่อวานนี้ก็สาวโคราชไปกินบ้านหมู่ก็แวะนี่แหละค่ะแวะเก็บดอกไม้ข้างทางเอามาใส่แจกัน ถ้าบ่ซื้อมันก็แพงค่ะ อันนี้มันได้ความสวยได้ความธรรมชาติพร้อมเราบ่ได้ไปหักของเขาเราก็ถามเขาแล้วว่าเราสามารถหักได้ค่ะว่า ต้นดอกไม้นี่มันขยายออกมาทุกปีทุกปีมันบ่ได้ ทำลายระบบเอ่อธรรมชาติระบบนิเวศของเขา ก็ถามคนนอร์สที่เขาย่างผ่านเนาะค่ะว่าฉันสามารถเก็บได้บ่จั่งซี้นะ เพิ่นก็ว่าเก็บได้เพราะว่า ดอกไม้อันนี้มันขยายไปทั่วแล้วเขาจะทำลายมันทิ้งอยู่ แต่ว่าสาวโคราชว่ามันงามดีค่ะ พอหน้าร้งหน้าร้อนสาว เก็บดอกไม้มาใส่แจกันค่ะอยู่สวีเดนสาวโคราชบ่มีโอกาสได้ย่างแบบซี้เนาะค่ะ ก็มีแต่ทำงานแล้วก็ <coughs> สามีก็บ่คือชาวบ้านเขานำจั่งซี้นะ <coughs> สาวโคราชรู้สึกเจ็บเจ็บคอมื้อนี้ อันนั้นล่ะค่ะ เข้ามาคงมาคุยแล้วก็ มาเว้า ความปลาบปลื้มแล้วก็ดีใจที่ได้รับใบประกาศได้จบแล้วนะคะ ก็มารายงานว่าสาวโคราชเรียนจบ ก็ ชอบอิหยังหรือว่าอิหยังก็กดติดตามกดหยังให้สาวโคราชเป็นกำลังใจสาวโคราชแหน่เด้อค่ะ ก็ถึงสิบ่ได้คอมเมนต์หรืออิหยังมากมายได้ทีละสิบทีหยังก็ดีใจ เพราะว่าสาวโคราชก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งพี่ๆหรือว่าไปกดเบิ่งพี่ๆบ่ค่ะว่ามันเด้งมาหาสาวโคราชจั่งซี้ค่ะ สาวโคราชถึงจะได้เข้ากดไปเพราะว่าสาวโคราชบางทีก็บ่มีเวลาที่จะไปกด หรือเอ่อไปเบิ่งพี่ๆบางทีมันก็มีการลืมหยังแหน่นอกจากพี่ที่เคยสาวโคราชเข้าไปส่องไปเบิ่งอิหยังซี้เพิ่นเด้งขึ้นมาบางทีมันบ่คลิปของพี่ๆบ่เด้งขึ้นมาน่ะค่ะสาวโคราชก็จำชื่อช่องบ่ได้จั่งซี้นะคะสาวแต่ว่าสาวโคราชบ่ลืมเด้อค่ะ ก็ยังจำพี่ๆได้ทุกคนอยู่แต่ว่าสาวโคราชจำชื่อช่องบ่ได้แล้วบ่สามารถเข้ากดไปนอกจากเด้งขึ้นมาโชว์ว่าเออพี่คนนี้มาจั่งซี้สาวโคราชก็ได้เข้าเข้าไปกดเบิ่งจั่งซี้นะแต่ก่อนนี่มันจะเด้งขึ้นมาเดะค่ะว่าเรากดติดตามผู้ใดแล้วมันจะเด้งขึ้นมาเราก็รู้ว่าโอ้คลิปของพี่คนนี้ที่ว่าเคยกดหรือว่าคอมเมนต์เราจั่งซี้น่ะค่ะ อันนี้มันส่วนมากคนเก่าๆที่สาวโคราชเคยกดอิหยังไปจั่งซี้น่ะค่ะมันก็หายไปเลยก็บ่รู้ว่าเป็นเพราะอิหยังเนาะว่าสาวโคราชบ่ค่อยเก่งเรื่องแบบซี้เท่าใดเพราะว่าตั้งช่องตั้งหยังมาก็เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกทุกมื้อนี้ก็ยังเฮ็ดบ่ถูกอยู่เด้อค่ะก็จั่งใดก็ขออภัยไว้ณตรงนี้เนาะค่ะ ก็มื้อนี้ขอจบคลิปแค่นี้เนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า กล่าวคำว่าสวัสดีขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนพ้อกันใหม่บ๊ายบาย
Goes off in your head. You say I'm a little odd. I love.